เอาละตอนนี้ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็
อันนี้
เราสามารถกดปุ่มโอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งโปรแกรม POSPOS จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไอคอนแบบนี้ นะครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันต้องลงพวกปรินเตอร์ก่อน
ครับ ก็ในชีวิตจริงเราก็ใส่อีเมล แล้วก็ password ของเราเข้าไปที่เป็นสมัครไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากทดลองใช้งานเราก็กดไปที่ทดลองนะครับ มันก็จะทำการเข้าโหมดทดลองใช้งานนะครับ ก็เลือกร้านเลือกอะไรเข้าไป นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งนิ้วนะครับ แล้วก็เมาส์ได้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าแผ่นฟิล์มเราไม่ถอดออกเวลากดอาจจะกดยากนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็เข้ามาครั้งแรกเดี๋ยวมันจะต้องมีการเซตพวก layout เซตพวกระบบอื่นๆก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทยอยทีละอย่าง
ครับ ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวอันนี้เอาเป็น layout ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ layout ที่เห็นเนี่ยมันพอดีบางคนบอกว่าโอเคมันน้อยไปหน่อยเราอยากจะปรับ layout ให้มันแสดงสินค้าให้เยอะขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำยังไงให้มาที่ตั้งค่านะครับ ไปที่หน้าขาย นะครับสังเกตตรงนี้มันจะมีตรง อัตราส่วนการแสดงผลของหน้าร้านนะครับกับตัวขนาดคอลัมน์สินค้าให้ดู2อันเนี้ยนะครับอย่างหน้าจอเนี้ยผมมองว่าตรงนี้อาจจะปรับให้เป็นคอลัมน์ให้มันเล็กหน่อย
ครับ
กดเล็กนะครับแล้วกดบันทึกเนี่ย มันจะแสดงผลได้เยอะขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนไอ้ตรงอัตราส่วนเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าลองดูเองได้เลยนะครับเรามีให้ปรับอย่างจอหน้าจอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ3:2มันเป็นอัตราส่วนของหน้าจอนะครับผมลองเลือก 3:2ดูนะครับแล้วกดบันทึกเนี่ย
ครับ
ตรงนี้มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นผมคิดว่า
ครับ ใช้งานดีขึ้น
เครื่องนี้น่าจะประมาณนี้เป็น 3:2แล้วก็เลือกเป็นคอลัมน์เป็นเล็กนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาลงตัว
ครับ ครับ
setup เครื่องปริ้น
นะครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อน โอเคครับ